หมดสัญญาผันตัวอิสระโผล่ช่องคู่แข่งทันที เหมาะสมไหม แบงค์อาทิตย์โบกมือลาวิกหมอชิต ประกบคู่อดีตนางเอกช่อง7ในสงครามเงิน หลังจากโดนจับตามองไร้เงาไปถ่ายปฏิทินของสถานีสำหรับพระเอกหน้าหล่อแบงค์อาทิตย์ท่ามกลางแฟนคลับลุ้นจะเป็นนักแสดงอิสระหรือไม่ล่าสุดเป็นอันชัดเจนแล้วว่าเมื่อหลังจากขึ้นสำมะโนครัวว่าอิสระอย่างเป็นทางการทางเชน 2561 ก็ไม่รอช้าเป็นเสือปืนไวคว้าตัวขึ้นแท่นพระเอกประกบคู่นางเอกในดวงใจแพนเค้กเขมนิจในละครเรื่องสงครามเงินทันทีแฟนๆก็สามารถติดตามผลงานของหนุ่มแบงค์กันได้แถมน่าสนใจประกบสาวแพนเค้กซะด้วยแถมเรื่องนี้หนุ่มแบงค์ยังได้เปลี่ยนบุคลิกเยอะมากเพราะตัวละครมีมิติหลายอย่างให้เล่นเชื่อว่าเป็นอีกเรื่องที่ได้พิสูจน์ฝีมืออย่างแน่นอนงานนี้แฟนๆก็ต้องรอลุ้นและติดตามกันว่าบทบาทใหม่ของหนุ่มแบงค์จะสนุกแค่ไหนเพราะเจ้าตัวแอบสปอยว่าเรื่องนี้ได้เปลี่ยนบุคลิกเยอะมากเพราะตัวละครตัวนี้มีมิติหลายอย่างให้น่าเล่นแถมยังได้ร่วมงานกับนางเอกในดวงใจแล้วการันตีความปังได้เลยอาทิตย์ตั้งวิบูลย์พาณิชย์ชื่อเล่นแบงค์เกิด 23 กันยายน 2533 เป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทยเกิดที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเริ่มเข้าสู่ในวงการบันเทิงจากเวทีประกวด The Idol Project 1 เป็นหนึ่งในผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายและได้รับโอกาสร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องวงจรปิดและคนโรคจิตปัจจุบันเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD เป็นที่รู้จักกันในบทบาทเพรียวจากเรื่องเลื่อมสลับลายละครเรื่องแรกที่เล่นกับทางช่อง 7 และบทบาทที่ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นคือบททันพันจิตการจากละครเรื่องขมิ้นกับบุตรและบทบาทรัชดาในละครรีเมคยอดนิยมเรื่องระบำมารและหงส์เหนือมังกรและผลงานอื่นๆเป็นต้นในปี 2559 อาทิตย์ได้รับโอกาสแสดงละครรีเมคยอดนิยมเรื่องขมิ้นกับปูนในบททันพันแสดงคู่กับมุกดานรินทร์รักและในช่วงเวลาต่อมาอาทิตย์มีชื่อเสียงจากละครเรื่องพันธการรักแสดงคู่กับมุกดานรินทร์รักอีกครั้งในครบรอบ 2 ปีในบทบาทแสดงนำละครแนวคอมเมดี้เต็มตัวครั้งแรกในละครเรื่องพันธการรักซึ่งตอนจบมีอันดับความนิยมสูงสุดแห่งปี 2561 เรตติ้งสูงสุด 7.7 จากผลงานเด่นในช่วง 2-3 ปีดังกล่าวทำให้อาทิตย์ได้รับโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์7สีปั้นรักให้โลกร่วมกันรณรงค์ช่วยกันปิดไฟ 1 ชั่วโมงร่วมกับนักแสดงยุคใหม่ในยุคช่อง 7 HD ต่อมาอาทิตย์เป็นพระเอกละครหลังข่าวแนวหน้าคนหนึ่งในสังกัดช่อง 7 HD และล่าสุดแบงค์ได้ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ